อันนี้เขาเรียกว่าทรงมาเฟียนั่นเองนะครับนะครับคันนี้นี่ลึกๆแบบนี้หนึ่งฝ่ามือนะครับลบสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะถ้าลูกค้าชอบความดิบชอบความเถื่อนทำไมถึงเรียกว่าทรงมาเฟียของแท้นะครับจะต้องมีสัญลักษณ์คำว่า
เป็นแบบ นะครับ
Y แล้วก็หัวสิงแบบนี้แล้วก็เบาให้ความเหนียวแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าพวก
คือให้ความ
เอายัง เอาเอายังเนี่ยไฟมันแดงๆแล้วป่ะ เอา สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ logford พระนครนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับบนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับที่ใครก็ต้องพูดถึงนะครับ Ford เกษตรนวมินทร์วันนี้ผมเจอรถหล่ออีกแล้วครับรถหล่อหล่อแบบนี้นะครับเป็นรถรุ่น Everest Wildtrak นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทสีดำไม่ต้องเพิ่มเงินอะไรนะครับก็เป็นราคานี้เลยนะครับส่วนถ้าเป็นสีอื่นสีขาวอะไรก็ต้องเพิ่ม หมื่นสองพัน นะคันนี้เราจัดทรงยังไงจัดทรงหล่อยังไงผมอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงสำหรับลูกค้าสไตล์แบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าทรงมาเฟียนั่นเองนะครับคันนี้เราแต่งอะไรกันไปบ้างเดี๋ยวมาดูกันตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยด้านหน้าอย่างที่คุ้นเคยกันเลยครับเป็นด้านหน้าแบบวิกเตอร์นั่นเองวิกเตอร์ทรง Mass Max นะครับอันนี้เราแบบเปิดไฟให้ดูเลยนะเป็น double square นะครับก็คือมีไฟแบบ ข้างละสองดวงนะครับเป็นไฟแบบ daytime นะครับก็คือเปิดตอนกลางวันและเปิดตอนคืนให้ด้วยนะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนแบบนี้นะครับเลือกสีได้นะจะเอาเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มคันนี้เราทำเป็นแบบสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะถ้าลูกค้าชอบความดิบชอบความเถื่อนทำเป็นสีดำด้านได้เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับชุดเซ็ตหล่อทรงมาเฟียนะครับคือทรงอะไรคันนี้เราทำเป็นทรงชุด Y นั่นเองนะครับชุด Y ก็คือเป็นตัวของสิงห์นะครับหัวสิงห์แบบชุด Y แบบนี้นะครับเป็นสีแบบทำเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะ เพิ่มความหล่อเพิ่มความสุขุมเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับของแท้นะครับจะต้องมีสัญลักษณ์คำว่า Y แล้วก็หัวสิงห์แบบนี้แล้วก็มีใบรับประกันนะครับก็คือเป็นใบ Certificate นะครับรองรับในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นงานต่างๆระยะเวลาหนึ่งปีนั่นเองนะครับมาดูด้านข้างครับด้านข้างเราทำอะไรกันไป fitment ดู fitment ก่อน นี่ นี่ fitment เป็นไง คันนี้เราทำการ ยกสูงขึ้นให้สองนิ้วนั่นเองนะครับทำไมถึงเรียกทรงมาเฟียทรงมาเฟียคืออย่างนี้ผมจะอธิบายให้ฟังเป็นทรงที่มีทำการยกขึ้นสองนิ้วนั่นเองแล้วก็พร้อมกับใส่ในส่วนของตัวยางตัวยางเราใส่ Offset เท่าไหร่ทำไมถึงเรียกว่าทรงมาเฟียนะครับอันนี้เขาเรียกกันเป็นมาเฟียแบบวัยรุ่นอเมริกานะก็คือมาเฟียอเมริกานั่นเองคันนี้ใส่ล้อแบบ Offset ลบสี่สิบสี่นะครับเป็นล้อ forged ของงาน Vampire นั่นเองเป็นล้อ forged เลยนะก็คือให้ความเบาให้ความเหนียวแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าพวกล้องาน custom อื่นๆนะครับตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำแบบขลิบเงินนะครับนี่ลึกๆแบบนี้หนึ่งฝ่ามือนะครับลบสี่สิบสี่นะครับพร้อมกับใส่โช้ค ของ Profender ที่มีตัว sub tank นะครับแล้วก็ปรับได้ถึง แปด ระดับนะครับอยากนิ่มเบอร์ หนึ่ง อยากแข็งสุดเบอร์ แปด แนว racing นะครับขับแบบนั้นกันไปเลยแล้วก็ใส่ปีกนกเป็นของ option นะครับใส่เพื่อลดการกินหน้าเนื้อยางให้มันองศาเทียบเท่าของเดิมจากโรงงานนั่นเองนะครับพร้อมกับใส่ชุดวายใหญ่ๆแบบนี้ให้มันโอบล้อมในส่วนของตัวล้อที่มีความยื่นออกมาขนาดนี้นะครับก็คือเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่ขนาด หก นิ้วทำเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไง มันจะล้นๆมาประมาณหนึ่งนิ้วนะคือสไตล์ล้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นทรงมาเฟียนั่นเองนะครับโอเคต่อมาครับคันนี้ทำแบบเป็นโทนแบบสีดำๆทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น ราวหลังคาก็ทำเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะเห็นไหมฟิล์มก็ติดเป็นสีดำนะครับทุกอย่างดำหมดนะครับเนี่ยดำหมดเลยคิ้วลงคิ้วล้อก็เป็นแบบสีดำเงาๆแบบนี้นะครับมาดูด้านท้ายครับเราทำอะไรกันไป ด้านท้ายก็คือเราใส่ในส่วนของชุดแต่งที่เป็นชุดแต่ง วาย นะครับเป็นชุดแต่ง วาย แบบดำๆเงาๆแบบนี้เลยนะเห็นไหม ก็ทำให้รถมันดูแบบมีมิติขึ้นทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นทำให้รถดูแบบ มาเฟียยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคันนี้ก็แต่งโดยรวมประมาณนี้นะครับเป็น fitment แบบยกขึ้นให้สองนิ้วสำหรับใครที่ชอบทรงมาเฟียนะครับสามารถทักหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หรือทัก inbox เข้ามาก่อนได้เลยหรือถ้าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากจะลองจัดไฟแนนซ์ดูก่อนนะครับก็สามารถที่จะทักหาผมได้นะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะครับพร้อมบริการส่งรถจัดส่งให้ถึงที่หน้าบ้านท่านโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีรถหล่อๆคันใหม่เดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังกันอีกทีโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ